สวัสดีครับ คนอีสาน
ปิ้งบากับสวัสดีเว้ย
บ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผมกับทีมงานบ่าวสาวไทบ้านแหละครับ
หงอนมาฝัน
อืม
บ่าวพันบ่าวพันธุ์เมืองเมืองไหนนี่
เมืองเมืองน้ำดำนี่แหละ นี่ครับ มีย่าง ปลาขาวครับผมปิ้งปลา
แต่อย่าไปหาหมกฮงมากกันนะ
อย่าต้นละป่าเลย
<laughs>
อย่าป่าด้วยนะ ข้าวหนึ่งเก็บได้ด้วย
เดเซฟ เปเล่ครับผม
โอ้ยมาจะเซฟดอกเขาได้นั่งเฝ้า
อืม
คือกระป๋องคนเดียวคน
งวดนึงก็ยังว่า เขามากวนลูกเพิ่นบักน้อยๆจังไห้
ครับมีพี่แอบด้วยครับผมนะครับ
นอนอูบ่เด้สี่เพิ่น
สาวไทยบ้านแล้วก็เมียพี่แอบครับผม
นอนโออย่างเดียวติ
เบิ่งอ่ะอูพิเศษมากเลย ยัง
ก็เฮ็ดจากสลาเฮ็ดเป็นหมอนนะ
วี ไอ พี อ่ะ วี ไอ พี
ครับมี
นั่นเลย
เผา เอาแม่ เริ่มมาเด้อนี่แม่
นี่
เกิดยังไง
เริ่มแล้วพัก
ยัดเลย
หมอนได้ตาย
ครับเฮ็ดเมียงแปะชะปลาช่อนครับผมวันนี้ปลาที่หายากที่สุดในโลก
เมื่ออื่นเขาก็ไปงัดนะ
ยัดไปเค็งบ่ โอ้ยปากมันกว้างเถอะ
ขังไว้จนจอย
เอาเกียร์ใส่หลาย
อืม นะครับ
มันไม่ตายตอน
อุ้ยมาทาลิดด้วยนี่ ที่ปากแดงดี
เบา
ๆชาลิบบ่
จานทั้งจี
ตาย
เป่าหูเป่าหู
โอ้โอ้
ตาย
เอาคอดเหมาะก่อนก็ได้
ใ
ใส่เต็มเลย ครับปลาช่อนประมาณโลกลัวครับผมตัวนี้ หายากที่สุดในโลกเลยแหละครับ
ปลาใหญ่เนี่ยปลา
กัดมือปากกัดมือ
เขียว
อืม
เนี่ยละ
โอ้เนี่ยครับมึงฟันมัน ภาษาภาษาอีสานเขาเรียกแค้ว
เป่าหูเป่าหู กัดมือ
ปักปัก
เป่าหูคน
บอ
โรยเกียร์เลยนี่แต่เกียร์ แม่งกวกดิ
อุ้ยเป็นกินนวลใหญ่เล่นจ้ะ
กินนู่นไง
รถแดงบ่
แดงแม่งกินนู่นแดงอีดี
อืม
โอ้ยไฟครับ
กินได้อยู่ลูกชิ้น เผ็ดเด้
กินเลย
กินได้เด้หลาน
เล่นข้าวแม่ไปทำงานหรือยัง
เมียไปหรอบอก
กินได้อยู่นะ
แม่นุ่นลงมาอยู่แม่นุ่นไปหรอบอกว่าที่ เอาแม่นุ่นคือว่าอยากไปอีก ว้าย แม่นุ่นก็ได้เงินเนาะแม่นุ่นคือบ่อยากไปอีกว่ะ
มีอยู่ในตัวของตัวนึง
บ่
เดี๋ยวบ่ต้องฟันก็ได้แม่เอาเส้นเลย
ซื้อยังมาฝากอีหลานนี่
เอาละบ่นี่
ซื้อนม
ใส่ไปใส่ไปที่
ครับ มีห่ออะไรห่อฟอยล์
อลูมิเนียมฟอยล์
ก็หน่อยครับ
หลายนี่ได้อยู่เนาะ เอาฟอยล์ดีกว่า ฟุยฟุยฟุย
รับห้ามล็อกมือไป
รวบหัวรวบหาง
ล็อกว่าสูงของอยู่
อ่าพี่ไปเลยได้แล้ว
บอก
ปลาช่อนอบฟอยล์
ผมไม่กวาด
ทุกบอกไอ้เปิดไปกันนะ
บุกกับว่าตื่น รับแล้วไฟข้างในนั่น
ข้างในเปิดดูข้างนอก
ไอ้หนุ่มรับสนิท
เคี่ยวออกมาอีก
เอิญยังบอ คือคิดได้แต่ไฟมันยังค้านั่นมันไม่ไหม้เร็วหรอก
มันขาดใจ
ครับ ปลาขาวย่างเสร็จเรียบร้อยเหลือส้มตำครับที่นี่
บ่แม่นแม่งอันนี้แม่งอิหยังนี่
ผัก
แม่กินนู้นน่ะนะแม่กินนู้นแม่กินนู้นไง
แปะสะปลาช่อนครับผม ตำหุ่งก็จะใส่หัวหอยปูดองครับผม
มีแมงมะอื้อ
ครับ
ใส่แม่งกอก
นี่น้ำจิ้มผมสิใส่น้ำจิ้มสำเร็จรูปพร้อมครับ นี่นะครับ
กล้วย
ครัวพัดบ่ ครัวน้ำพัด โอ้มาแต่ใส่ละเฮียยกมือบายบายเนี่ย
ไม่บายไหนไม่ว่าง
ไม่ว่างเหรอ
ปีปีจับต้องต้องบินปลาเลยหน่อย
เฮียสิกินเขาบ่มื้อนี่สิกินแปะสะปลาช่อนบ่
จะสร้างไหนสวบ
ยาเด้ยาเด้ยากินแต่ข้าวเปลือกหลายกินผักกินหญ้าได้ไหมเนาะ
สวบแตง
มันเป็นยังไงงู
ครับอยู่ในหม้อสิเป็นต้มหอยนาครับผมกินกับตำบักหุ่ง
ไปเบียบบ้านในปลาช่อน
หรือว่าเพิ่นตึกอยู่หนองสา
สร้างบ่
ยานพาลม
ไม่เดี๋ยวปลาตัวนี้เดี๋ยวเพิ่นมาขายให้
แง่ขึ้นมาเชิงอย่างนี้
เตะดังโป้งเลย
นี่ครับ ต้มหอยนาเดี๋ยวผมจะเฮ็ดน้ำจิ้มราด อันนี้เลย เดี๋ยวไปตำน้ำจิ้มนะครับ ครับน้ำจิ้ม ผมจะเฮ็ดราดใส่หอย เผ็ดเปรี้ยวหวานครับผม เราจะราดเลยนะครับทีนี้ นี่ จานละสองร้อยก็บ่ขายครับผม เพราะว่าผมจะกินเอง <laughs> แฮ่ๆนั่นแหละครับ มันก็สุดยอดแล้วครับมื้อนี้ อืม หอยนาครับผมหอยนา เผ็ดเปรี้ยวหวานครับผม อืม นี่ล่ะครับผม หน้าตา โอ้น้ำ น้ำจิ้มไหลลงไหลนองข้างล่างเลยครับ เอาสาวไทบ้านซิม ก่อนหมู่เลย
รสรสจั่งใดก็
เผ็ดเปรี้ยวหวาน เอาหน่วยที่มันถึกน้ำจิ้มไปด้วยล่ะ <laughs>
คือให้ฟังอีหลีวะ
อืม นี่ไม่ต้องเอาตาออกนะครับ หอยนานี่ นี่น้ำจิ้มอยู่ข้างล่างนี่ นี่ดิ
อุ้ย
นี่แหละ โอ้ต้องใส่พริกด้วย โอ้ยอื่นไล่น้ำเหรอครับ หอมไหม
เออแซ่บแซ่บ
อืมไม่ต้องเอาตาออก
ได้แซ่บ กินบ่ซิมบ่เฮ็ดให้
บัว น้ำจิ้ม ต่อไปก็คือน้ำจิ้มแปะสะครับผม ซื้อมายี่สิบบาทใส่ได้ครั้งเดียวหมดแล้ว ไม่เป็นไร <laughs> ครับใส่กระเทียมน้ำ น้ำจิ้ม ปลาช่อนครับผมบัดที่นี่ แปะสะปลาช่อน แต่ความไว้วางใจจาก ทีมงานบ่าวไทบ้าน นี่ครับส้มตำจะเป็นสาวไทบ้านตำอีกคือเก่าครับผม เผ็ดเผ็ดรสจัดมาตรฐานครับผม รสเก่ามีหัวหอยพร้อมครับบัดที่นี่กับปูหน้าดอง นี่ครับน้ำจิ้ม ส้มตำ นี่ผมที่ใส่อันนี้พร้อมครับ นี่ครับเขาใส่น้ำจิ้มคือว่าเห็ดเปรี้ยวหวานไปแล้วครับเผ็ดเปรี้ยวหวานเขาเพิ่มความหวานลงไปอีก นี่
เนาะ
ครับนี่ยำหอย
ทาน
ปลาช่อนเผาครับผม
ไม่เป็นไร
เราก็ไม่ลง
ไม่ไปแล้วตัวนึง
ครับเมียง ผัก
เอาตั้งแม่ลุงเดชจังน้อยก็ล่ม
พ่อเอาเมีย
ยำกับเลยอ่ะปากรัด
ลอย
นี่ครับส้มตำเพชรหัวหอยปูดอง สาวไทยบ้าน
หอยอ่ะไข่มัน
อืม
อยู่ไหนไข่มัน
เหลือง
ใครมีงานนี่
อืมมันไข่ออก
ใครออกแล้ว
กินกับปลาดิบ
อืมโอ้ยได้ปลาซิววันเนี่ยเนาะ
กินกับปลาดิบคนมานี่ดิ
ขึ้นไปไหม
ปลาดิบ
เดี๋ยวขึ้นไปอยู่เดี๋ยว
นี่
ปลาอบโพน
กินกับแมงดิบ
นะครับ แยกสองสองวงใช่ล่ะ น้องใบเตยเด้
เรียกมานี่นะ
ว้าย
ยังล่ะ
เป็นเช้าแล้วตัวนี้
นั่งอยู่บ่
เอาดอกเตโมเขาไปกินน้ำมู
มันบ่เหยิงนั่น
อุ้ยเบอร์มงพี่แอบซิมนั่นแหมแมง
อืมเฮ้ยดิกินแมงเอียง
มัน
โอ้
มันอื
แมงมันอือ
เผ็ดบ่
นี่ครับยังไตงมๆกินสดๆเลยอืม
ใส่เมียไม่
ลองเด้
ดิ
ไป
โบกล้ากินหรอก
บอกขึ้นไปวะ
ใส่นี่
เลือดจิบจิบอยู่
เชื่องมากไหมฮะ
เลือดจิบจิบเลือดจิบจิบ
หวานเนาะ
มันมันบ่สุก
มาเลยที่มึงนั่ง
บ่สุก
มีมี
ลุงเดชมันเปล่าโพด
กัดออก
ลูกกัด
กัดออก
พอ
ครับขึ้นก็ได้ลูก
เผ็ด
โอ้กำลังเสียบเลย
ยับขึ้นไปอีกเนี่ย
ว่าเป็นอย่างหรอก
บ่แล้วคอยสินั่งบน
หลานนี่กินอะไร
ใส่น้ำจิ้มร่วมเลย
ดูลูกนะ
โอ้กำลังเสียบปวดชายเลย
อืม
ก็ไปรถ
แต่แซ่บแล้วบัดนี้นะ
นะ
รถเอาว่าไป
ไหน
เมื่อปวดใจก็บ่อยากลุกลุงเดช
มาหนีดูเอามาหนีดูปลา
ทำให้อึ้งก็ยังไปไม่รู้
มันเนียน
ก็ท่าขนาดครับ
ถ้าเราเขาตำหุ่งแล้วนะปาดเนี่ยเนาะ
<coughs> ปาดเนี่ยไปถาดิ
บ่ปาดเนี่ยน่ะกินตำหุ่งอยู่ปาดล่ะแต่ห้องเพื่อนมัน
น้ำจิ้มเผ็ดบ่
แล้วน้ำจิ้มมันตุยข้างล่างครับ
เผ็ดจะไปแล้วกินเนาะ
สอนสดเอาเลย
พริกมาใส่ก็เผ็ดตัว
ซื้อมาซาวบาท
เบิร์ดพอดี
น้ำจิ้มซองโคกแล้วก็
ตำบักหุ่ง
ตำมะฮุงเบิดพอดีบ่มีขาดมีเกินครับผม
ตาเบิดเลย
อืม
เปิดได้อ่ะ
ยังน้อยกัน
ย่ำซื้อพริกซีมึงก่อนเด้อยังเรื่องเลย
ถามเนี่ย
มันสะอาดบ่ตีน ตบใจมูม ความจริงไม่ได้กิน
ผู้ว่าไปเหยียบมันนะ
เหยียบไม่ยัง อย่าบอกแล้วว่าเป็นเงา
เหยียบที่จม
มันไป
ซิมแต่อันนี้นะเป็นแซ่บ
ไปยังไงคือยังสิได้เหยียบขี้ตมเนาะ
ครับ
มันตกกันนี้นะแพนอ่ะตกอะไร
ใส่มันออกน้ำมันเลยค่ะ
คำแรกออนไลน์ สิ่งเดียว
ไม่เผ็ดเอง
มีแต่คนเหงื่อแตกแล้วได้มัน
กินปะ
สดเอาเลยครับน้ำจิ้ม
ไปเล่ไปแล้ววันนี้นะ
ท่านได้เขาตำห้องยุ่งไว้อยู่
เอาบอก
เช็ดไปได้น้ำจิ้มเนาะ
มามาถึงมือถึงงมหอยหน้าไปไปหาหอยหน้า
อ๋อน้อง
ไปอยู่สามมือมือนั้น ไปหาอยู่นั่นเดี๋ยวหน้าอยู่บ้านพุ่นอยู่นอนสะพังพุ่น
แม่ ทุบบังดูว่ามันมี
อืม
ไปอยู่สามมือกับซุมนางนิด
กับปลาปะ
ฝนตกแห้งมาได้ก็ไปฝนตกแห้งมาได้ก็ไป นั่งติงนะพาไปซื้อบ่อยาก ตอนเอามาต้มนั่นทั้งเน่าทั้งอันนี้
ถามว่าหอยหน้าหอยนางถามว่ามันใส่อีกอยู่ หอยหน้าเนาะ ถามว่าได้ใส่อีกดิ
มีตลาด
หน้าอยู่บ้านน่ะหลายหลายมันออก
แต่คนได้หลาย
เวลาออกเก็บได้เท่านั้นกัน
เป็นถุงบางใหญ่คนเอามา
ก็ยัง
ถุงละสี่สิบบาท
มือนึงไปผู้เดียวได้เต็มทางสีเนาะ
โอ้พี่หอยสู้ตายวะพี่หอย
แม่เอาผัก
ตำมะฮุง
เอาผักไปนี่
แซ่บกว่ามื้อนั่นอยู่เด้
จานนี่ โมเมน
เอาเอ็น นี่บอก นี่บอก ลองกินมาเป็นได้ยังเสีย
เอามา
ผักกะหล่ำ
อืม
พักขนาดนี้ละเอาไปกินหน่อย กินกับอันนี้
โอ้
จึงไม่มือออกเลย
สูงมาเปื่อยหรอ
อืม
กินบนคือลงบนสุกนี่หรอก
แล้วลุงมาเป็นแบบนั้นมันคือบ่มา
ไม่กินนะ
ไปหาผู้บ่
มาแล้ว
มาแล้วบ่เออ รถคันที่แป๊บแป๊บกัน
อืม
อืม
นะ
ข้าติดยาหมออยู่
เกือบที่ไฟมันติดตกเลย
นี่กับเขาครับโอ้ยกินเขา
เมื่อมันมากิน
เอิ่นลงกินเขาอยู่
ตกเหรอ
โอ้
นับไปนะแม่
นับมัน
แม่นะ
บ่กินข้ามตาเหลียดให้เบิ่งนะครับกินแบบนี้ยังแซ่บ
มันติดตาเหลือกนี่นี่แหละ
นี่ตู้กันเราผิดวัตถุเทียมเด้อ
ไม่ยาก ไม่ยาก
แล้วไปนอนเป็นหมู่พญาแล้วเด้
ตาเรียก
พักเก็บใบนะจ๊ะเบิดหรอบ่
ตาเรียกขึ้นเรียกขึ้นมุกขึ้นไว้เด้
พักเลย
ก็ทำละ
มีแต่อันที่มันทันนะ
มีแต่เป็นหั่นนี่แหล้ว
เอา เดี๋ยวเอาอยู่นี่
แสบค่ะ
ฮูหาฮูหาอยู่ข้างหลังนะ
อันไหนก็เอา เอาหมดตัวอย่าง
ฮูหาฮูหา
มาผิดมือแล้ว
เป็นน้ำตาลเนาะ
ไง
ผู้เลผู้เลอยู่
มันจะเล่นเกมเอาเลย ทั้งนึงเพชรจะตายมันเล่นเกม
ดูถูกอะไรนะ
รสชาติเป็นไหนพี่แอบมันไหน
นี่ถ้าเป็นมังหอยหน้าใหม่นี่เป็นอย่างเป็นอันนี้
สุดยอด มัน
น่ากินเยอะก็ย่างจ้องเสียนะ
แซ่บ แม่งบ่
จ้ะ
ลองเบิ้ง
กินให้บริครับ
เอากินขนาดหลายๆตัว
มันจวดรวดเลย
อืม
บ่เบิ่ง
ฟังรถด้วยติ
ไปสามคำ
ฮะ
เออ ใหญ่โพด
ลี่แล้ว
ยาบ่
ลี่แล้ววันนี้น่ะ
ตำหุ่งมีพวกย้ำห้วยตำหุ่ง
อัดเขาหลายๆ
เซ็ตไปน้ำจิ้มห้วย
เพิ่นมาสิกินข้ามไง
บ่ล้มบ่
ล้มปาก
เอาปลาดิบไม่นั่นห้วย
เอาไป
แซ่บ
เอายังไงล่ะ
ปลาดิบปลาดิบ
หัวสั่น
ว้ยบ่บ่
ไอ้ตุ้มมันจิ้มเนี่ย
ทอดล่างทอดล่างเงียบ
จิ้มเลยบ่ เอา
อ๋อค่ะ
เหี่ยวหัวมาตัว
เอาเลยก็ได้เนาะ
ทอดล่างทอดล่าง
ปาดเฮียแตกที่จิบทุกคนเลย
แม่แกอันนี้กันเด้อ
แตงโมบะสูบเนาะ
เอาแม่ผู้มักใส่นั่นน่ะ
เลยเนี่ย
ไอ้ผู้มักใส่ก็มีค่ะ
พี่เดี๋ยวทอนล่างอยู่พี่อ่ะ
เอาคือบ่มากิน เดี๋ยวก็ลบลบ
จับใส่ใส่กุ้งอยู่พี่
บอสจับไปอยู่
อืม กินไก่
พี่หอยเหงื่อแตกเลย
เฮ้ย
โอ้ เรียกกินอะไร
ตับผม
ต้มแล้ว
ทานอย่างครึ่งเลยครับ
พ่อนั้นกินดีมั้ยน่ะ
อืม
เดี๋ยวดี
แม่กินเบิ่งแน่แม่กินนู่น
บอกว่าห้องเสียง
กินนะ
แล้วผมกินบ่ได้เก็บท้องอย่างเดียว สุก
เจ้าคนท้องบ่ดีก็
ยังได้ทางนี่
จะกินบ่หอยเสือได้แต่ยำเส้นได้เนี่ย
บ่ ครับอยู่
แซ่บจ้ะ
กระท่อมบ่าวไทบ้านเมนูเผ็ดๆครับผมมื้อนี้
โอ้ยงานเนี่ยนึกเอาตัวทำ
อย่างมันนี่เหรอ
อันกระพุงพุงมันบ่คะ
ของมันแซ่บกว่าหมูได้นะ
อ้าวพี่แอบจะ
ใส่
นี่แหละ
ซิม กินแล้ว
อะไรนั่น
พุงมันมันบ่กระเพาะบ่
โอ้ย กระเพาะปลานะเว้ยทั้งบีเนี่ยโคมมันหวานได้เด่น
โอ้โห
บียังบีหายนี่บ่
อืม
ปลาโท
น้ำจิ้มแซ่บเลยเด้อ พูดมา
จิ้มว่าเอา
นี่ครับตัวละโลกกลัวได้ครับนี่
ผม
สุดยอดเลย
เพื่อจะกินคำนี้น่ะ
<laughs> อยู่เต็มขางแก้มพี่แอบเลยครับ
แตงหน่อยซื้อ
จักไงบ่ไงกับเพาะปลา
แซ่บ
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดพร้อมแล้ว
แซ่บ
ในก่อนกระติกน้ำเลย
โอ้ยลูกสาวอะไร
อืม
เสียบจนเหี้ยแตก
นี่แม่เนี่ย
ครับส้มตำหัวหอย
นี่นี่ยังดิ้นอยู่เลยเนี่ย
อืมนี่
อยากแต่ย่านย่านเจ็บท้องเมื่อไหร่
ครับหอยนายำ
แต่ว่าซีลองอยู่ซีลองอยู่จ้ะ
ยำหอยนาครับผม
ยำทั้งเปียก
อืมยำหมดเลย
เออที่ที่เอแล้วก็เฮ็ดรถที่ก้อยที่ย่ำก็ย่ำรถเตรียมมาต้มหอยเท่านั้นเลย
อืม
พี่หอยว่าห้ามต้มหอยนะ
ต้มหอย
อืม
ห้ามต้มหอย
มันมันเจ็บใจเจ้
อืมนี่ของแซ่บนี่นี่นี่ไงหานี่ไป
อืม
ปลาน้อยปลาน้อย
ของโปรดเลย
อืม
ต้มสิยำสิก้อยกันจะก้อยเตี้ย
ห้ามต้มหอย
เอา
อืมกลางลูก
อืมห่วย
อืมมันจะมากลาง
อืมป่ามันสุกเลย
ขอให้
อืม
อืมแตงโม
แผล ไม่ครบ
มาแล้วน้องแตงโม
กินได้ครับผม
ตัวแทนพ่อแล้วเพราะว่าพ่อออกไปแล้ว
อืม อืม
เพิ่นเล่นที่เพิ่นจะมากินที่หลัง
ตัวให้ก้อนเนาะแตงโมอืมผักอ้น
ไหนพ่อลูก
โมเมน
ปลา
เพิ่นถ่ายพ่อเพิ่นลูกบ่
อืม
กำลังหวานพอดี
กำลังพอดีเลย
อือหือ
ตำหุ่งไหม ตำเนี่ย
ตำหุ่งตำหุ่ง
น่าแซ่บบอ
เอาไปให้แม่
หอยหอยเนี่ยหอย
เอามาหอย
ตักอีกไหม
เอาเนาะ
เอามาหอยเอาหัวหอยค่ะหัวหอย
มาเอาหอยให้มัน
พี่หอย
มา เอามาเอาหอยให้
หัวหอย
หัวหอยได้พี่หมาก็นะ เอามากัน
เอาหมักหอยดิ
นั่นหัวได้
เกี่ยวน้ำมาเลยทั้ง
อืม
ไม่เกี่ยว
อืม
น้ำน้ำตามมาได้
พ่อมาเบิด
แข็งเดี๋ยวพอแก้ว
นี่ครับเบิ่งสาวที่บ้านเพิ่นจะกินอีหยัง
อืม กินสัตว์ประหลาด
แมง แมงอะไรอ่ะแมงแมงบางอึแมงบางอือ
แมงกินูน มะอื้อ
แมงมะอือ
สดๆครับผม
โอ้ยฟัง
เอาเส้นใส่หลายๆ
มันอุ้ย
มันจ้ะ
นี่ครับยังสดๆยังไตออกอยู่นี่
เอาเอาเครื่องเครื่องใส่หลาย
โอ้ย เฮ็ดเป็นแต่กินแต่แซ่บไปจน
โอ้หอยหน้าเนี่ยมันเสียบเลยเนาะ
เหงื่อแตกกันเลย
อืม
หอยหน้ายังก็อยู่ต้องผู้น่ะ
เป็นไงฮะ
อยู่ทั้งผุนเด้อ
มันบ่
บ้านนี้กี้บ้านอันนี้แม่นเบิดน่ะ มันโจด
น้ำห่วยบ่
แมงกินูนสดๆ
มันตาม
เยื่อมห่วยบ่
หวยน้ำให้นะ
เยื่อมไม่น่าเลยบ่
อืม
แม่นอยู่บ่
แม่นจ้ะ
เคยไปอยู่วันนี้กี่เพิ่นแพง
ช่วงฝนตกนี่
อยู่มือสองมือ
ช่วงฝนตกแห้งนี่ออกดี
เป็นจั่งใด
มันอยู่
อันนั้นไม่นะ
แต่มันเครื่องมันหลายบ่ให้รู้รสมันไหน
ไอ้อยู่โน่นแดงจังคือ
อืม
มันสิออกอีกช่วงหนึง ช่วงเขาได้ซ้ำนี่เด้ ลุงหอยอันลุงเดช
เอาอีเมียเอาไปใส่เห็ดหยังล่ะกินบ่
มาหลายอยู่
นี่แหละครับ นี่ครับยำหอย กับเบิร์ด
แซ่บ
เหลือส้มตำ
ตำ
ขอให้บ้านเหลือนิดนึงครับ เมนู ปลาแปะสะปลาซ่อนครับ ไปใส่หลัก นี่นะครับแซ่บอีหลีครับมื้อนี้แซ่บอีกแล้ว
หิวแล้ว
สุดยอดเมนู
เปิดเน็ต
เดี๋ยวจะเมนูก็ได้ดิ
กระท่อมบ่าวไทบ้าน
และใช่หรือเปล่า
อืม
เปิด Wi-Fi แล้วบ่ต้องเปิดเน็ตแม่
อืม
อืมมันเริ่มเผ็ดน้ำก้นนะพี่เบเล่เนี่ย
โมโหรหัส
อืมสาวไทบ้านอาบน้ำแล้วครับ
มันเผ็ดน้ำก้นไหม
อืม
อิหยัง
โมโหรหัส
ว่าจะ
แม่
อันนี้
สู้ตายสู้ตาย
ก็บ่ฮู้รหัส
ต้องเบิดต้องเบิด พูดอะไรไปเลย
ไม่แต่อันนี้มันเหลือ
เอาน้องใบเตย
รหัสผ่าน
ฮัลโหล ได้ชุดสวยเถอะวะ
เอ้านั่นลืม อิ่มเถอะเด้อกระถินนะแม่
บ่เล่นก็บ่เล่นแพ้อย่าเล่นอย่าเล่น
เราเรียนเน็ตเด้
ผู้ใดแก่ทาง
เงินแม่สิเบิด
แน่
เบิดอีบะนี่น่ะ
ว่าสมัครเป็นโปรเอา โปรอาทิตย์หนึ่งมาเน็ต
ใน
นี่พอแกเนี่ยเปิดมาจากก่อน
ใช่ละ
อันไหน
อาทิตย์ละ
จำได้ที่ศูนย์
อาทิตย์ละร้อยไป
ลืมรหัส
หมดเรื่องก่อน
มันเปิดบ่ได้มันบ่มีเน็ตบ่
อื้อหือ
น้อยมันเบิ่งตลอดยี่สิบสี่เฮ้ยแม่งกระตุกก็
มีอีหยังเลย
อืม
เมาจ่ายอะค่ะ
อืม นี่แต่เก่านี่เปิด Wi-Fi นำอันนี้นี่
ต้องมือ
ลืมไหม
มือก็ต้อง
อันนั้น
จนที่เบิดแล้ว
อืม
ไวไฟลุงแส
เป็นมือต้อง
พูดอ่ะ
สามสิบสี่บาท
อืม
กันถืออยู่
พาสปอร์ตเน็ต
นิดหน่อย ยี่สิบเก้าเขาอยู่
กินกับกินครับผม
บ่แห้งมันก็
พาสปอร์ตนะ
บ่
บ่ได้มันบ่แม่น
ปะทะคือเก่าครับเหลือสองคน
ชีวิตกันได้เนาะ
อืมสุดยอดครับผมขอบคุณหลายครับ
เออขอเบิ่งเด้อเปิดพาสปอร์ต
เมนูกระท่อมบ่าวไทบ้าน
เปิดแล้ว
มี
เข้าไปแล้วที่นี่
ส้มตำเผ็ดๆสาวไทบ้านครับผมส้มตำหัวหอยเซอรี่
ไหนแห้ง
แมงอีหยังเขา
แล้วก็ปูดองเลยครับมีแมงกินูนสดพร้อมครับ
แก้เผ็ดแก้เผ็ด
พี่แอบ อืม
อยากได้บ่เฮ้ย
มีน้ำจิ้ม
อยากได้บ่
แปะสะปลาซ่อนครับผม ปลาช่อนกะ
เมย
เดี๋ยวพ่อพ่อต้องค้ำกัน
นี่นะครับ เนื้อสาก
เผ็ดพอไหมเอ้าผู้ใด
ยำยำหอยหน้ากะ
ผู้ใดตำบักพริกบ่เบิด
นี่นะครับ
พ่อไทยพ่อต้องค้ำกัน
อืม
ติดเครื่องให้คนละ
ยอดมาก
เฮ้ยเขามาจังมาเรื่องไหนพี่ มีอะไรกัน
ผลไม้แก้เผ็ดครับ
อืมหมักเม็กครับผม นี่ครับเมนูกระท่อมบ่าวไทบ้าน
บ่ได้เคยกิน
อร่อยอร่อยแก้เผ็ด
อืม
โอ้ย หมักไหม ใบมันแซ่บแค่ไหนเนาะ
นี่ครับ
มันกับว่า
ผมก็บ่ได้กินเป็น
แต่มันหนีจากเพชรเพชรนี่
สิบปีนะครับ
ยายาท่อง
อืม
หนีตอนเพชรนี่เฮ็ดจังไดกับเพชรบ่เซา ต้องยับ
มัน
ยาสมานแผลท้องมันบ่นี่
ยับให้มัน
แมน
ให้มันพรพร
แก้เผ็ด
นะครับแก้เผ็ด
พรลงแล้วกันจังเซา
โอ้โอ้
หนีตอน
เป็นยา
โอ้
เพชรบ่ได้
เย็นนะ
อืม
โอ้โอ้ยเขาคักแค่บัดที่นี่เน็ต
บ่ได้ผมก็หาอยู่บ้านบ่ได้กินโดนนะครับ
แม่เปิดยัง
พี่แอบเอามาครับผม
แม่เปิดเน็ต คุณ
อืม
ไปเป็นยาเย็นรักษากระเพาะ
เปิดเน็ตเหรอ
โอ้คนเขายาวๆว่ะที่
ครับกินแล้วเข้าไปมันจะเป็นเย็นๆครับ
อ้าว
ครับตั้งแต่แนวแซ่บๆเลยมื้อนี้
โอ้ยกูปวดเปิดเน็ตคนเห็นเขายาว
ขอให้ยินดีมีแฮงนะครับเด้อมีความสุขหลายๆครับ ครับ
ๆลบทิมลบทิม
บ๊ายบาย
มีไผในอย่าขอเป็นหมู่นะเงินเบิดอะเด้เงินแม่
บ๊ายบายได้เด้อบ่
<laughs> ได้บายเลย
<laughs>
ยังไม่ยอมแพ้ยังไม่ยอมแพ้
อ้าวโอเคครับผม
ไปได้อีกไปได้อีก
ไปเรื่อยๆ
ได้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 เลย
นี่ย้อนเส้นเลยนี่
อืม
มันเพิ่งแดง
โอ้เบิดทุกอย่างแซ่บทุกอย่างครับผม
เว้ย
สวัสดีครับ
ตั้งแต่อยู่ได้ย้อนเส้นบ่
สวัสดีค่ะ